ครับ เรามาต่อกันที่การเดินทางครับเมื่อกี้มีการ ผิดพลาด
บอกดิน้ำตกจำปาทองมีกี่ชั้น
ไปนิดหน่อยนะครับ น้ำตกจำปาทองนะครับเพื่อนๆอาจจะลืมไปแล้ว มีทั้งหมด7ชั้นนะครับนี่เราขึ้นสู่ชั้นที่3นะครับ
เราอย่าเพิ่งครับ
เราก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากนะครับเราก็ จะมาหาข้อมูลเหมือนกับเพื่อนๆนี่แหละครับ
ชั้นนี้เป็นทางชันมากครับ
คือเราอยากให้เพื่อนๆรู้ในสิ่งที่เรายังไม่ได้รู้
ชั้นนี้
ไว้ก่อน
ชันมากครับ
รู้ไว้ก่อนจะดีมาก เพราะว่าถ้าเรามีข้อมูลแล้ว เราสามารถ เที่ยวอย่าง รู้ ว่ามันคืออะไร
เฮ้ยมึงถ่ายตอนกูเดินนำดิ
ไม่ต้องถามนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องพูดมากครับ มันอันตรายนะครับเดินดูทางด้วย ผมขึ้นอย่างด้วยความทุลักทุเลมาก ทำเพื่อน เพื่อนทุกคนนะครับ
ชั้นที่สี่
ผมเสี่ยงตายมากครับโอ้โหตอนนี้ ผมลำบากมาก ผมจะเดินขึ้นมาได้นะครับดูครับ
นี่ครับชั้นที่สี่ครับ
ลำบากมากครับกล้องสั่นนะครับโอ้เหนื่อยมาก
เรานั่งพักตรงนี้ก่อน
ครับ ตรงนี้ครับเป็นลานเรียบ บริเวณ เชิงหินผา โอ้ย กูจะมาถึงนะครับ
ลองถ่ายลงไปข้างล่างครับ
นะครับ นี่บริเวณ มันจะข้างบนมาข้างล่างครับโอ้โหครับ ไกลสุดลูกหูลูกตาแล้วครับ โอ้ย อยากจะบอก
ชั้นที่สี่ครับนี่ชั้นที่สี่
ว่า เหนื่อยมากครับนี่ชั้นที่4นะครับเนินอารยาครับ นี่นะครับเนินนี่เขาว่าเรียกว่าเนินช้างนะครับ สูงมาก และใหญ่มาก บริเวณตรงนี้ครับ จะเปรียบ กับบนหัวช้าง นะครับ ข้างล่าง
สู้ๆครับ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวครับ เดินขึ้นมาเขาไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรอยู่ครับเราอัดสกู๊ปของเราไปเรื่อย ครับ ลมเย็นมากครับเพื่อนๆครับฟังเสียงลมนะครับ เป็นไงครับ
พร้อมหรือยังครับ
รู้สึกว่า หายเหนื่อยไม่ปิดทิ้งนะครับ
ไปครับต่อครับ
แต่พวกผมยังไม่เหนื่อย เพื่อนๆมาเพื่อนๆก็จะรู้เองว่า เหนื่อย ทั้งที่หายเหนื่อยจะเป็นยังไงครับ น้ำใสมากครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นแรก ชั้นบนนะครับ ยิ่งชั้นบนยิ่งใสครับยิ่งสวยขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ต้นไม้ครับ ตะไคร่มอสนะครับ พืช ในเขต ร้อนชื้นนะครับ อันตรายมากครับเพื่อนๆครับ ยิ่งเขาบอกว่า ยิ่งขึ้นไปสูงครับ ยิ่งอันตรายมาก ผมก็อันตรายมากเลย ผมว่า ผมไม่ค่อยไหวละ ผมจะขอทำการ จบสรุป จบสกู๊ปเพียงเท่านี้ก่อน แล้ว ถ้าผมขึ้นถึงชั้นที่7เมื่อไหร่
อย่าเพิ่งจบสิครับ
แล้วค่อยมาถึงมาเจอกัน
อย่าเพิ่งจบครับ
ครับ มีเสียงร้องมาว่าอย่าเพิ่งจบ จะทำไงอะเพื่อนๆ
ครับเรามีต่อครับตอนนี้ต่อครับ
โอเคครับเพื่อนๆครับ มีเสียงขอร้องมาครับ ผม ชิมหันนะทุกคนนะครับ จัดให้ครับผม ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ฮะ ผม ก็จะต่อหา ภาพสวยๆงามๆมาให้เพื่อนๆ ดูนะครับ
ครับเดินตาม
หาก ถ้าว่า พวกกับผมได้ทำ สกู๊ปนี้ ห่วย หรือผิดพลาดยังไงครับ ก็ขอประทานอภัยไว้ ในที่ด้วยเพราะว่านี่คือ สกู๊ปแรกของพวกเรานะครับ นี่ครับ ทีแรกพวกเราก็ไม่ตั้งใจทำหรอก มันไม่มีทางอะไรทำไง เลยคิดว่า จะถ่ายเล่นๆดู ถ่ายไปถ่ายมามันสวยดี เอาไปฝากเพื่อนๆดูดีกว่าใน YouTube นะ นั่นแหละ ก็ให้รู้ ว่า
ดูความสูงครับ
พะเยาเนี่ย มีของดีเหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ย
พะเยาไม่
ยังไม่ถึงชั้นที่7นะครับ
พะเยานี่ไม่ใช่ว่ามีแต่ปลาส้มนะครับ ที่สถานที่ท่องเที่ยวนี่มีเยอะแยะ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวดู
นี่คืออุโมงค์มั่วสุม
ครับ บางทีเนี่ย คนพะเยายังไม่เคยมาเที่ยวเลย ขนาดผมกำลังมาครั้งแรกอยู่เลยเนี่ย
ครับ
เพื่อนๆว่าสวยไหม ผมว่าสวยนะ
เอ็ม
สุดยอด ครับ ทางไหน มันขึ้นไม่ได้เหรอ ครับมันขึ้นไม่ได้เราต้องอ้อมไปอีกทางนะครับ ผมจะบอกว่า ลำบากมากนะเพื่อนๆ กว่าที่ผมไม่ได้อะไรมาให้เพื่อนๆดูแต่ละอย่างเนี่ย
เอาขวดน้ำมา วอยัลโล่
เนี่ยถ้าผมสมมติว่าผมอัพโหลดลงนะ ขอให้เพื่อนๆไปช่วยกดไลค์กันให้หน่อย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจผม ผมจะได้มีกำลังใจทำสิ่งดีๆให้ทุกคนดูต่อ ไม่ใช่ว่าพวกผม ชอบเที่ยวนะ คือมันว่างไง มันว่าง อยู่หอ ไม่รู้จะทำอะไร ลืมแนะนำไปนะครับ พวกผมนี่เป็นตัวแทน นักเรียนมาจาก
เอาเหี้ย
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยานะครับ
อย่าบรรยายขนาด
วิทยาลัยเราเนี่ย เป็นวิทยาลัยเกษตร
หรือตอนลงจะลงไง
แห่งเดียว ของจังหวัดพะเยา มันค่อนข้างเลยเพื่อนๆ
ขึ้นไปดิ
เดี๋ยว ผมขอเบรกไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันต่อแป๊บหนึ่ง